สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะปีใหม่ก็จะพาทุกท่านนะคะไปรับชมรถรุ่น Spark สามจุดศูนย์ เอส นะคะ ใส่โครงเสริมแหนบเปลี่ยนเพลาเปลี่ยนช่วงล่างใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Spark หัวเดียวนะคะ สามจุดศูนย์ เกรด S นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ Bohemian Silver นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ใส่โครงแหนบเพลานะคะ เอาไปวิ่งทำเงินสำหรับสเปคคันนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกใช้เป็นสเปคช่วงล่างของ ที ซี พี วาย นะคะ เปลี่ยนในส่วนของเนี่ยค่ะ เป็นกระทะบรรทุกนะคะ กระทะบรรทุกตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นของ ที ซี พี วาย โดยตรงเลยนะคะ สเปคทั้งหมดนะคะ เป็นของ ที ซี พี วาย นะคะ ใส่โครงนะคะ วิ่งทำเงินนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ออกรถจ่ายเริ่มต้นอยู่ที่นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ inbox เข้ามาเลยนะคะ ค่ะ ใส่โครงเนาะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ของรุ่นนี้เนาะ ไฟท้ายสำหรับ Spark หัวเดี่ยวของเรานะคะ จะเป็นแบบ หลอด multi-reflector นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ข้อดีของหลอด multi-reflector ก็แสงจะกระจายออกด้านข้าง สว่างไสวยิ่งขึ้นนะคะ มองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันดีกว่านะคะ ช่วงล่างนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นแหนบ นะคะ นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ แหนบ นะคะ แล้วก็ในส่วนของโช้คนะคะ โช้คเป็นของยี่ห้อ ที ซี พี วาย นะคะ อันนี้ยางอะไหล่นะคะ ยางอะไหล่ของเราตรงนี้นะคะ ยังเป็น เอ่อ แถมในส่วนของที่ป้ายแดงจากศูนย์อยู่นะคะ ค่ะ อ่า ช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างของ ที ซี พี วาย เนาะ ค่ะ เปลี่ยนเพลา สเปคทุกอย่างของ ที ซี พี วาย หมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วตรงนี้ในส่วนของอุปกรณ์เดิมนะคะ ในส่วนของเพลาเดิมนะคะ เพลาเดิมนะคะ กระทะเดิมนะคะ ตรงนี้ทางเราคืนให้ลูกค้าหมดเลยนะคะ เผื่อลูกค้าไปคืนสภาพเดิมเนาะ ค่ะ อ่า สเปคโครงนะคะ ตรงนี้ก็ถ้าเปลี่ยนบรรทุกขนาดนี้นะคะ ก็สามารถบรรทุกได้สามตัน สี่ตันก็สบายมากเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ หัวเดี่ยวนะคะ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้างเนาะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ในส่วนของสติกเกอร์โลโก้ Spark สามจุดศูนย์ S นะคะ ก็เนาะยังไม่ใช่โครเมียมนะคะ ยังเป็นสติกเกอร์อยู่นะคะ สำหรับล้อหน้านะคะ เป็นกระทะเดิมนะคะ กระทะเดิมจากสูตรป้ายแดงเนาะ ไฟหน้ากับโฉมหน้าก็ โอเค สวยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ กับสีบรอนซ์เงิน Bohemian Silver นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ สวยงามลงตัวนะคะ เอาไปวิ่งทำเงินได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนิดนึงนะคะ ด้านในเนาะ แอบเปิดมาด้านในนะคะ อันนี้เพิ่งติดฟิล์มมาใหม่นะคะ ก็ห้ามเลื่อนกระจกขึ้นลงเป็นเวลาเจ็ดวันนะคะ ด้านในเนาะ เบาะนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นเบาะไวนิลสีดำนะคะ ออกแบบมาใหม่ให้ใหญ่ขึ้นและดูกระชับยิ่งขึ้นนะคะ นั่งสบายยิ่งขึ้นนะคะ เครื่องเล่นนะคะ เป็นเครื่องเล่นหนึ่งดินเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์ เกียร์มีหกเกียร์นะคะ เกียร์ถอยเข้าตำแหน่งเดียวกับเกียร์หนึ่งนะคะ คลิกขึ้นนะคะ ค่ะ เข้าเกียร์ได้ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นเนาะ สำหรับเครื่อง สามจุดศูนย์ เดี๋ยวปีใหม่พาไปดูห้องเครื่องนะคะ ไปค่ะ เปิดตรงนี้เนาะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่อง สามพัน ซีซี นะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ สำหรับรุ่นนี้ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ มาพร้อมทั้งหมดแล้วนะคะ ค่ะกับรถรุ่นนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Spark สามจุดศูนย์ S นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ Spark สามจุดศูนย์ S สีบรอนซ์เงินนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสเปคของ ที ซี พี วาย นะคะ ออกรถพร้อมโครงแหนบเพลานะคะ เอาไปวิ่งทำเงินกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ